สวัสดีครับ พบกับผมไร้สาระ Gamer นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Dead by daylight อีกแล้วนะครับผม มา ตอนนี้เราวันนี้เราจะมาเล่นเป็น Hillbilly กันนะครับ Hillbilly นะ เป็นฆาตกรใช้เลื่อยสุดโหดนะ ตัวนี้ผมชอบมากเลย จุดติดไปละ ก็จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะจับมาเล่นสักเท่าไหร่ เพราะว่า perk มันยังกากอยู่ครับ perk ผมยังไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยถนัดอะเอาจริงๆผมไม่ค่อยถนัดนะ ถ้าผมไม่ได้ใช้ perk perk นกฮูกอะที่มันทำให้มองเห็นได้กว้างขึ้นชัดขึ้นนะ ถ้าไม่ใช้แล้วมันจะ ผมเล่นไม่ถนัดเลย Hillbilly เนี่ย มา ลุยกันเลยดีกว่าครับผม ผมไม่ชอบใช้อาวุธจุติของมันนะ มันไม่สวย ผมว่ามันไม่สวยเลย ไปเบิ้ลเครื่องมาเลยดีกว่า อ๋อนอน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 โอ้โหใส่แว่นครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนถอนเสาเราว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นมันละ เห็นมันละ เห็นมันแล้วครับผม เฮ้ย เฉียดเฉียดเฉียด เฮ้ย สวัสดี เอ้ย โห จะเปลี่ยนเป้าหมายซะหน่อยนะ เปลี่ยนเลยแล้วกัน เปลี่ยนเลยแล้วกัน เอ้ย มันไม่วิ่งออกมาวะ จะไปไหน เฮ้ย นิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ โอ้ย ไม่ใช่เปิงนกฮูกเราเล่นยากว่ะ เพราะว่าการหมุนการบังคับอะไรมันจะต่างกันไปหมดเลยนะ เนี่ยผมมีเปิงนกฮูกเวลหนึ่งเนี่ยมัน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 ยังอ่อนอยู่อะ กาก ตอนนี้ อ้าวผิดทางอีก นะมันมันปรับแมปใหม่ด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยชนกำแพงโหยทางไหนล่ะ เอาชนกำแพงอีกแล้วเนี่ยไม่ไม่มีนกฮูกแล้วมันไม่ชินเลยครับผม อ๋อ ไม่ชินเลยอะ หนึ่งแผล ไป หนึ่งแผลเท่ากับสองแผล พูดอะไรอยู่เนี่ย ไป แขวนเลยดีกว่า เฮ้ยไม่มีที่แขวนในกูไหมเนี่ย เอ้ย ถอนเสา โอ้ย ไม่ ไม่ทันแน่เลยวะ ทิ้งแม่งเลยละกัน เออ เอาเลย ตามสบายเลย ถอนเสาให้สนุกนะ เฮ้ย เนี่ยเนี่ย ผม ผม ผมชอบเผลอ เอ้ย มันไม่ไอ้นี่อ่ะ เออ เออ มันต้องอย่างนี้ ตีมันก็ได้ เอาเอ้ย โอ้ย เนี่ยมัน โอ้ย เวลาอัดเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยอ่ะ ถ้าแบบเมาส์มันขึ้นไปข้างบนนะ มัน หรือไม่ก็ข้างล่างตรงไหนก็ได้ที่เป็นขอบจออ่ะ มันจะ เออ ไม่รู้จะแก้ไงครับ อ้าว ไม่รู้จะแก้ไงจริงๆ นะ โอ้โห ดูดูดู เสาผม เอี้ยนเตียนหมดแล้วเนี่ย เหลืออันนั้นอันเดียวนะ แสดงว่าเป้าหมายสุดท้ายของมันคือเสานู้นนะ มันมีตัวถอนเสาด้วยเหรอวะ ทำอะไร เฮ้ย ทำไมนายถึง ทำไมเธอถึงมี perk ทำไมเธอถึงมี perk ล่ะ แรงแค่นี้เอง แรงแค่นี้เอง ทำไมถึงมี perk ถอนเสาล่ะจ๊ะ เอ้ย ช่วยกันแล้วเว้ย ช่วยกันแล้ว คิดว่าผมไม่เห็นหรือครับผม เสียงดังลั่นเลยเธอ เนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นยังมีเสาพอดีเลยนะ นี่อาจจะเป็น คนแรกและคนเดียวที่โดนแขวนนะ <laughs> โอ้ย เฮ้ย ติด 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 จัดไป จัดไปครับผม โอ้โห เปิดซิงเลย โอ้ย ดูดิ ดูดิ ดูมันทำกับผมดิ ไม่เหลือเสาเลยอ่ะ เฮ้ย เออทำไมไม่เหลือเสาเลย อ่า ถอนไม่พอมาช่วยเพื่อนอีก ดีแล้ว ดีแล้ว ช่วยเข้าไปนั่นแหละ เอ้ย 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 อ่ะ เงี้ย นี่ไง โห แล้วทีนี้มันมาไกลจากเสาแล้วนะ ทำไงเนี่ย ไม่เหลือเสาแล้วอะ อ่ะ ทิ้งไว้แถวนี้แล้วกัน โอ้ย ลำบากนะ ลำบาก ตอนนี้บอกเลยว่าลำบาก นี่ไง นี่ไง โอ้ย ไม่น่าจุติมันเลยอ่ะ อยากเท่ไง อยาก อยากเท่ต้องจุติซะหน่อยนะ โห เป็นไงล่ะ พง perk หายหมด โอ้ย เร็วไปหน่อย เร็วไปหน่อย เฮ้ย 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 โห มันวิ่งไปนู่นเลยวะ อ่า ทะลุ วิ่งทะลุ วิ่งทะลุ นี่ไงครับผม ตอนนี้มันช่วยยังวะ ยัง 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 เอ้ย อีกแล้ว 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 เห็นป่ะ เห็นป่ะ เป็น เป็นอย่างเงี้ย มันชอบเป็นอย่างเงี้ย เอ้ย ไหนว่า โดดไปนู่นละ โดดไปนู่นละ โอ้โห ช่วยเพื่อนเสร็จแล้วด้วย นี่ไง เออ จะไม่เห็นแต่ฟังเสียงเอาครับผม เนี่ย อีกแล้ว อีกแล้ว มันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว เห็นป่ะ เห็นป่ะ เอา เฮ้ย ผมขยับไม่ได้เลยนะ โอ้โห เออ เวลาแคสนี่ นะ ชอบไปโดน คือแค่เลื่อนขึ้นบนลงล่างก็เรียบร้อยแล้วอะ แล้วยังไงดีอะทีเนี้ย อ้าว ตุ้มตุ้ม แถวนี้แหละ นี่ไง อ้า ไม่โดน โอ้ย เสียใจอะ เสียใจ นี่ไงครับผม เต็มหน้าไหมล่ะ เฮ้ย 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 มันลุกแล้ว อีกคนนึงมันลุกแล้ว จะไปไหนหรือจ๊ะ เอ้ย ไม่โดนเว้ย เฮ้ย แผลเนี้ยโดนแน่นอน ไป ไปนู่นช่วยกันละ คงฮิวกันอยู่ ตรงไหนวะ ผมจำไม่ได้ว่าผมเฉาะมันล้มตรงไหน เฮ้ย โอ้ย เอ้ย ไปไหนล่ะ ไปไหนแล้ว ยอมเลยครับ ตอนนี้เสาผมหายหมดเลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะ เอ้ย ทำไมไม่โดนวะ โหย อ้าว ยังไง เอ้ย ไม่โดนว่ะ เออ โอ้ ลองไล่ฟันกับมันแบบธรรมดาดูสิ ยังไงผีก็วิ่งเร็วกว่า ยังไงผีก็วิ่งเร็วกว่า อ้าว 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 เฮ้ย อ้าว นี่ไง นี่ไง โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย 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 นี่ไงล้มไปอีกคนหนึ่งครับผม มา เหลืออีกหนึ่ง นี่ไง รอตาย รอมันตายครับผม รอมันตายครับผม เฮ้ย โคตรตึงอ่ะ โคตรตึงจริง ไปหาทางลับกันอลหม่านแล้วทีเนี้ย เออ <sighs> บอกเลยว่าโคตรตึงครับผม แม่งเสาผมหายหมดเลยนะ แล้วประเด็นผมไม่มีโนวันด้วย แล้วทีนี้พอไม่มีโนวันทำไงอ่ะ ผมก็ต้องเบิ้ลเลื่อยฟันอย่างเดียวดิ โอ้ย เหนื่อย บอกเลยว่างานนี้เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันครับ คานเข้าไปครับผม คานเข้าไป ถ้าไม่เจอทางลับนี่ก็ไม่รอดสักคนเลยนะ ผมเบิ้ลเลื่อยเล่นดีกว่า ได้แต้มมาได้แต้ม ยิ่งไปไกลเท่าไหร่ยิ่งได้แต้มเยอะครับผม เบิ้ลไป ไปเลย เนี่ยครับ เห็นว่ามันได้แต้มด้านซ้ายเห็นไหมครับ ได้แต้มสิบเอ็ดนะ บินกันเลยดีกว่า อ๋อ เดี๋ยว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 ผมบินดิ เดี๋ยวผมบิน เดี๋ยวผมบิน แต่ด่านนี้บินไม่ได้นะจริงๆ แต่ว่า โอ้ยโอ้ยไม่ถึง ไม่ถึง <laughs> อยากจะโดดนิดนึง เอ้ย เจอว่ะ ทางลับมันอยู่ตรงนี้นี่ว่ะ แล้วนะ เอามันมาส่งสักคนเนี้ย ใจดี ใจดี นี่ จะ ปล่อยให้ตายอย่างทรมานดีครับผม นี่มันนี่เลย เดี๋ยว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 ผมรู้ละ ผมรู้ละ อ๋อ นอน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  ผมกะว่าจะแบบ <tsk> ยังไงเดีย ให้มันคานมาทางลับใช่ปะ พอมันคานมาถึงปุ๊บ นี่ไง ไอ้นี่คานมาถึงแล้ว ผมจะแบกมันลงใต้ดินเลยครับผม ทางนี้ไม่ได้ ถ้าเดินทางนี้หลุดแน่ อืม เหมือนอ่ะเหมือนรู้เขารู้เขารู้เขารู้ นะมันรู้มันรู้เด็กมันรู้ ไปไกลหน่อย น่าจะใกล้หลุดละหนึ่งสอง ปล่อยหลุดครับผม เรียกวางน่าจะคานไปไม่ทันแล้วล่ะ นะ โหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆเลยอ่ะไม่ปล่อยให้รอดสักคนไปเลยเหรอ นี่เดี๋ยวรอดไปมันได้ใจไหมล่ะ นะ เรียบร้อยไปหนึ่งครับผม อ้าวมีเพื่อนเสียชีวิต ตรงนี้มีคนเสียชีวิตนะครับผม อ๋อเหลืออีกคนเดียว เหลืออีกคนเดียว หรือว่าสงสารสงสาร จะไปปล่อยทางลับแล้วกัน อ่ะ เอา ลงครับผม อ้าว อีกคน <laughs> ลงปุ๊บจับปั๊บ เฮ้ยลงเร็วนี่นี่นี่ เอาอีกแล้วไปเร็ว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  <laughs> อีกนิดเดียว ช่างเป็นคนที่จิตใจ ทำด้วยอะไรมันช่างใจร้ายเหลือเกิน อ้าว cursor เมาส์ผมหายอีกแล้วเนี่ยมันเป็นงี้ประจำเลยเวลาอัดอะ โอ้เปิดพี่แกเขาแบบ แดงหมดเลยนะ โอ้โหธรรมดาที่ไหน <laughs> เฮ้ย อ่ะก็จบกันไปแล้วครับ ตอนนี้ บอกเลยว่าตึงมาก ตอนนี้ตึงตึงโคตรๆเลยครับผม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Hillbilly สายโหด ก็ไม่ได้เล่นตัวนี้ มาสักพักหนึ่งแล้วก็เพราะว่า จุติมันนะก็เลยต้อง รออัพให้มันเต็มก่อนแต่ว่าเกิดอาการอยากจะเล่น ก็เลยมา cast ให้ดูกันนะ ก็อาจจะเล่น อ่อนอ่อนอ่อนไม่สมกับ rank หนึ่งไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยครับผมนะไม่ได้เล่นตัวนี้นาน ก็เดี๋ยวจะรีบอัพเลเวลให้ตันครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันใหม่อีกรอบนึง นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ลงคลิปทุกวันเลยครับบ๊ายบายครับ